กำลังรอคุณยายอยู่นะทุกคนโอ้ไฟฉายมาแล้วหนึ่ง สอง <laughs> สามยังไม่โผล่มา สี่โผล่มาแล้ว <laughs> นับหนึ่งถึงสิบนะ พรุ่งนี้คุณยายจะเข้าป่านะคะทุกคน ขึ้นมาค่ะ อืมอ่านก็จะเพลนนุกันนะกะ
กระปูกันนะ
ฮะอามีไม่ได้ อาตวางตะกี้ อาช่างเย่ยี่ ช่างเย่ อ่า
พ่อไปเอาไหมสิ เอาไปให้เอาเอาลองเอามาให้สักสองไม้
我พูดเลยก็เรียกเลย
เป็นไก่ย่างที่ร้านลูกคิดเขาฝากมานะคะ ฝากมาย่าง คุณยายได้กินก่อนคนแรกเลยค่ะ ย่างเพิ่งจะสุกนะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วนะ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าคุณยายจะเข้าป่าเช้าไหม ปกติคุณยายเขาก็ไปไม่ค่อยบอกมื้อหนอนะคะ เพราะว่ากลัวหมาตามไปแหละ แอบไปตลอด อันนี้เป็นยากันยุงนะคะ ทุกคน คุณยายอยู่ในป่า คุณยายต้องใช้ เพราะฉะนั้นมื้อหนอก็ซื้อมาให้นะคะ เดี๋ยวมื้อหนอจะสอนวิธีใช้คุณยายก่อนนะคะ เอ๊ะ โยโยพ่อแม่เธอเหรอ ฮะ ชิวปะจ้องพี่เนาะลีโอลูกเค้กแล่เนาะจ้องโอ เออ
แม่
ยุงมันเยอะ นี่แกะออก กินให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะฉีดให้เป็นตัวอย่าง ชิวจูชิวคางชิวแหนกันไทยเนี่ย เออ จ้องแอร์ให้เราแบ
แม่ แม่ก้อนเดี๋ยวนี้
นี่ เออ ไปล้างมือ อันนี้เป็นของที่เจ้าของร้านลูกคิดเขาฝากมาให้คุณยายนะคะ เดี๋ยวมื้อหนอจะเอาให้คุณยายเลย กลัวพรุ่งนี้คุณยายเขาเข้าป่าแล้วเขาไม่มาบอกนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เป็นอย่างเป็นอย่างค่ะ เช็ดมือเช็ดตีนก่อนเนี่ยมันเปียกเนี่ยโอ้ย เออ จ้องแอร์ไหมนอ เอออดเค้กแล้วนะจ้องแอร์ อยู่ในป่าน่ะยุงเยอะนี่ ใบเมะใบเมะหลับตาหลับตาใบเมะ อ่า อ่า นี่ ค่ะ เออนี่นะแม่แบ๊ะ แม่แบ๊ะ เดี๋ยว เออเขาชื่อว่าลูกค้าเลยเหรออุ้ย เอา
嗯
เยอะละ เอา
嗯，
เรียกที่ยาจู
啊，这个这个，
น้องอือเยอะน้องอือ
啊
เออ
ฉันนะมึง
ไปล้างไปล้างมือก่อนเลย
嗯，
ฮาชวนลูกเค้กแรก
啊，这片啊，
เอออันนี้โอวันตีน
啊
เออ
อันนี้เป็นมาม่า
啊，
มาม่ารสเป็ดพะโล้
妈
เออมาม่า
啊，我这辈子我，
เออไม่หัวชอบไปโจ
嗯，啊妈的，
โอ้ยยาย ยายบอกว่ามันโดนฝนแล้วมันเปียกนะคะทุกคนนี่
啊，小这个，没有
เออเนี่ยมันเปียกไม่ต้องแกะแล้วน่ะ
啊，
อันนี้เป็นขนม
啊，啊
กู แค่กูปะล่ะเออ
啊啊
ก็ใส่คืนนะ
嗯啊啊啊
จะได้เอาไปทุกทั้งถุงอย่างนี้เลยเอาไปง่ายๆ
啊啊
要慢推，慢推。
啊
โอ้ยได้ขนมปังอร่อยด้วยเนี่ยเจ้าของร้านเขาฝากมาให้
啊啊啊
เออขนมปัง อันนี้ก็ขนมปังอร่อย
啊啊啊啊妈啊！哦，妈妈，
นี่ อันนี้เล็กตะซอย
妈，啊，这唱我放，
เธอพูดอะไรนะ
啊，
โอ้ยเนี่ยเขาส่งอันนี้ให้ด้วย เยอะไม่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้คืออะไร
还骗我是吧？
เอออาจูใช่อ่ะ
啊，就他呢，
เออยายรู้นะว่าอันนี้
啊，要骗啊，要骗啊，
เออยายรู้ว่าอันนี้เอาไว้ซักผ้านะคะ
嗯嗯，
นม
啊啊啊，啊，不不不，
โอ้น่ากินมาก
เออ
啊，不动
เล
นม
ย
吧，
พี่ดอง
啊啊啊，
เออ
把เราไปแล้วเหรอ
เออเราไปแล้ว
嗯
หมดแล้วเหรอยายบอกเออหมดแล้วค่ะ
嗯嗯
慢个业不哟，
啊
慢业呢。
啊
เพลเพล
啊啊
นี่เดี๋ยวละผ้าเลยนะเออของเธอหมดเลย
啊啊啊
เออเดี๋ยวเราชิวจ้องเนาะชิวจ้องเออ
啊，那当啊啊
就这个是叫蒙古
ชิวเอะสองไง
哦，就
เออ โอเคแกล้งนะจ้องแอร์เนี่ยย่อ
啊啊啊哎呀
เออเธออยู่ในปงในป่าน่ะ
啊啊
โดนยุงกัดเดี๋ยวก็
啊
เป็นคงเป็นไข้มาอีกเออนี่เอาไปกินเลย
啊啊！
我我这边。
นี่ค่ะทุกคนคุณยายเขาได้ของกินจากร้านลูกคิดตลอดเลยนะคะ
看不来看变了，如果我如果我变嘛不来来看呢，变。
ขนมข้าวเหรอ
ขอบคุณร้านลูกคิดมากๆเลยนะคะทุกคนดูส่งของมาให้ยายตลอดเลยเพราะว่าร้านลูกคิดบอกว่าถ้าเป็นไปได้น่ะ ร้านลูกคิดเขาจะละอุปการะยายเลยนะบอกว่า สำหรับยายแล้วมารับฟรีได้ทุกเดือนแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปหาร้านเขาทุกเดือนนะคะเพราะฉะนั้น เข้าไปทีหนึ่งก็คือแบบเขาจะส่งของมาให้เยอะเลยมาม่าเป็นกล่องอย่างเนี้ยค่ะ เขาจะรู้ไหมเนาะว่า เจ้าของร้านลูกคิดน่ะ ส่งของมาให้เขาตลอด ซึ่งมุนอไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ อธิบายไปยายก็ไม่เข้าใจ เคยพาไปหาเจ้าของร้านแล้วนะคะ ล่องลอยอีกละ ยายนะ เธอได้เติมมาใช่ไหม
啊，
<laughs> เธอเติมมาแก้วสองแก้วใช่ไหม เออ
โอ้ใจบ่
เอ
<laughs>
อ๋อโอ้ใจ
อ เอ
อ๋อโอ้ใจก็บักกี้กันเด้อ
อ <laughs> ยายบอกได้กินนิดนึง <laughs> เออโอ้ดูปี้วะแด
บักกี้กันนะมัน
啊
นิดหนึ่งใช่ไหม เออ ได้กินนิดเดียวเอง ฉันรู้แล้วว่าเธอหน้าตาลอยๆอย่างเนี้ย <laughs>
กูก็เออ
ดูคนเรานะ
รออาถามร้าน
นานๆได้กินขนมทีหนึ่ง
เราใจไม่ชอบ
แกะทีหนึ่งกินไปเลย กี่ซองคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าวซองที่ห้า <laughs> เออ กินทีหนึ่งกินไปเลยห้าซองหกซอง <laughs> นี่ซองที่ห้า ขนมปังน่ะเป็นของชอบของเขาอยู่แล้วนะ ดูกินไปยิ้มไป เมานิดๆตาลอยๆ <laughs> เดี๋ยว โอ้แบบใส่ปี้เหรอ <laughs> หมดแล้วยายบอก
我莫买个准备的，
อ่าดูดูดู
莫买个干头，
เออ
没来哟，อะไร ฮะ
อ่ามาอีกก้อนหนึ่งโอเค
อะไร
อันนี้เป็นขนมเค้กนะ อร่อยมาก
นมตัวเด้อ
อืม
มอก็เราเลยเนาะ
เออ กินไปเลย นี่ เออ อร่อย
โอ้ย อุ้ยอ่ะ บัว
ดูมาอยู่กับเราน่ะ เรามีของกินอะไรดีๆ เราก็ให้ตลอด แต่ไม่ชอบอยู่กับเรา เออ
เยี่ยม